สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 22 ถึง 28 สิงหาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ สำหรับช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 3 และ 4 ได้เรตติ้งอยู่ที่ 3.5 แล้วก็ 3.7 ค่ะ ทางด้านช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเป็นตอนที่ 15 และ 16 ค่ะได้เรตติ้ง 3.2 และก็ 3.3 ค่ะสำหรับละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมนะคะ อังคารนี้เสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องสาปซ่อนรักค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ 5 กันยายนนี้แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในขณะที่ทางช่องวัน 31 ค่ะเป็นละครเรื่องวิวาห์ฟ้าแลบค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 6 และ 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 2.4 และก็ 2.8 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องเข็มซ่อนปลายค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้งอยู่ที่ 4.0 และก็ 3.9 ค่ะในส่วนละครช่อง 3 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องคือเธอค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 11 และ 12 ค่ะ ได้เรตติ้ง 3.4 และก็ 3.6 ค่ะ ทางด้านช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครชุดมาเรื่องสายรุ้งค่ะ เปิดตัว 2 ตอนแรกค่ะ ได้ 1.5 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 90 และ 11 นะคะ ได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาที่ 4.2 4.3 และก็ 4.4 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 นะคะ เป็นละครเรื่องภูตแม่น้ำโขง ออกอากาศเป็นตอนที่ 3 4 และ 5 ค่ะ ได้เรตติ้ง 2.8 2.2 และก็ 2.6 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องหงส์ฟ้านะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเป็นตอนที่ 26-30 และก็เป็นตอนจบด้วยนะคะ ซึ่งปิดเรตติ้งตอนจบสูงสุดไปที่ 6.7 ค่ะสำหรับช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้านะคะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 6-10 ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.2 ในตอนที่ 10 ค่ะ และในส่วนละครช่องวัน 31 ก็เป็นละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 30-34 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.3 ในตอนที่ 35 ค่ะและสำหรับละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำนะคะ ก็เหลืออีกเพียงแค่ 4 ตอนสุดท้าย ซึ่งก็จะจบในเย็นวันศุกร์นี้แล้วนะคะ โดยละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกเย็นวันจันทร์ที่ 5 กันยายนนี้ แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 22-28 สิงหาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่ก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 3.7 ในตอนที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลายค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.0 ในตอนที่ 3 ค่ะ และอันดับที่ 1 นะคะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.4 ในตอนที่ 11 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้าค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะ ได้เรตติ้ง 3.2 ในตอนที่ 10 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันนั่นก็คือละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.3 ในตอนที่ 35 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะ และก็อยู่อันดับที่ 1 มาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องหงส์ฟ้าค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 6.7 ในตอนที่ 30 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าละครเรื่องหงส์ฟ้าครองแชมป์อันดับ 1 ของละครเย็นก่อนข่าวไปเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ